สวัสดีครับ พามาดูกับ รีโว่ rocco นะฮะ คันนี้ก็เป็นรุ่น สองจุดสี่ ขับ สอง สีขาวมุกนะครับผม ราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นหกพัน บาทนะครับ โอ้โห ต้องบอกเลยว่าเนี่ยคุ้มมาก ๆ เลยนะฮะ ราคานี้ได้ออปชันนะฮะความปลอดภัยนะครับ ขั้นสุดเลยนะฮะ ทั้งระบบ Toyota Safety Sense นะครับ เตือนก่อนการชนเตือนก่อนนอกเลนนะฮะ และเรดาร์ cruise control แล้วก็ไฟสูงอัตโนมัติ auto high beam นะครับผม และกล้องมองรอบคันด้วย เซ็นเซอร์รอบคันนะครับ ไฟหน้าต้องบอกเลยว่าเป็นแบบโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะครับ เพราะไม่ทำมันนิ่งไลท์นะครับ แล้วก็ไฟตัดหมอกนะครับ เป็นแบบ แอล อี ดี ด้วยนะฮะ กระจังหน้าต้องบอกเลยว่าเป็นดีไซน์ Rocco เลยนะครับ นี่คิ้วซุ้มล้อนะฮะ แม็กขอบ สิบแปด มากับตัวรถหล่อเท่มากเลยนะฮะ นี่ดูจากด้านข้างนี้โอ้โหหล่อสุดๆไปเลยนะครับ กระจกมองข้างมองไฟเลี้ยวครับ แล้วก็มี blind spot monitor ด้วยนะฮะ ตัวนี้เป็นกุญแจ keyless นะครับ push start นะ นี่นะฮะกิมมิกอย่างหนึ่งก็คือตัว roll bar ตรงนี้นะครับ เป็น two-tone นะฮะดำด้านนะครับ ตัดกับสีเทาดำนะฮะ ขัดเงานะครับ แล้วก็สติกเกอร์ Rocco นะครับอันนี้เป็นช่วงล่างใหม่แล้วด้วยนะฮะเป็นแบบ Superflex นะครับ มีความนุ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ เซ็นเซอร์ สี่ จุดนะครับ พร้อมกล้องมองหลัง นี่ตัวนี้มีตัวชุดผ่อนแรงนะครับ ฝาท้ายให้แล้วนะฮะ นี่นะหน้าจอข้างในก็รองรับ Apple CarPlay Android Auto เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ พร้อมแอร์หลังด้วยนะเบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับเบาะนั่งสี่ตำแหน่งเลยเออเบาะหนังนะครับสี่ตำแหน่งเลยนะครับผมในราคาหนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นหกพันบาทครับ รีโว่ rocco สองจุดสี่ขับสองคันนี้ครับ สวยมากครับติดต่อสอบถามโปรโมชั่นกับเซลบักเลยนะครับ สวัสดีครับ